สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิมครับตอนนี้ ก็ ถึงเวลา เดินทาง กลับบ้าน นะครับที่ อ้อมน้อยเนาะสมุทรสาครนะครับผมหลังจากที่ เดินทางไป เยี่ยมแม่เนาะไปหาแม่นะครับ ที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็ ไปงานการแสดงด้วยนะครับกับทีมงานนักร้อง คู่แฝดอีสานเนาะ OA นะครับผม ก็ แล้วก็เดินทางไป สองจังหวัดนะ จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็อีกจังหวัดนึงก็ชัยภูมินะครับ แล้วก็ จากนั้นก็นอนพักผ่อนเสร็จจากงานแล้วก็เดินทาง กลับ นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ มาส่งอันนี้มาส่งพี่วินัยด้วยนะแล้วนะครับที่อยู่เขาใหญ่เนาะเนี่ย บรรยากาศนะครับ ที่เขาใหญ่เนาะ ครับ ก็เป็นการเดินทาง กลับบ้านขับรถคนเดียวนะครับอีก200กิโล ครับผมจากเขาใหญ่ไปถึงอ้อมน้อยสมุทรสาคร ครับผม ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ขับรถคนเดียวเนาะ ขออภัยกล้องขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ยินดีด้วยกับ ทีมอันนี้มาเข้า หมวดในการพูดคุยเรื่องฟุตบอลนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต คุยเรื่องฟุตบอลนะครับตีเป็นกระแส แรงๆนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ กับ ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ ของทีมฟุตบอลจากประเทศ เยอรมันนะครับก่อนหน้านู้นที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว นะครับบอลกระชับมิตรบอลอุ่นเครื่องนะครับ จากทีม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เสือเหลือง จากบุนเดสลีกานะครับเยอรมันเนาะแล้วก็มาอุ่นเครื่องนะครับมาเยือน ทีม นะครับ BG ปทุมนะครับ ก็เป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งเนาะซึ่งมี อุดมไปด้วยนักเตะทีมชาตินะครับทีมชาติไทยนะครับ เจริญศักดิ์วงกรนะครับ ยิงไป2ลูกนะครับ แล้วก็เจชนาทิพย์สงกสินนะครับธีรศิลป์แดงดา นะครับผม กฤษดากาแมนนะครับก็อีกหลายคนเนาะ สันติภาพจันงอมโอ้ นะครับ สลาวุธ อะไรสนาโนไอสลานนท์นะครับ ที่ย้ายมาจากเชียงรายเนาะผู้รักษาประตู นะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ย ผม ไม่รู้หรอกชื่อนักเตะ เอาเป็นว่าผม ไม่รู้ข้อมูลชื่อนักเตะนะแต่ผมแค่อยาก คุยอยากพูดอยากคุยนะในฐานะที่ <coughs> ผมดูฟุตบอลไทยเนาะ เป็น FC ฟุตบอลไทย นะครับเป็น FC เมืองทองนะครับแล้วก็ ทีมชาติไทยนะครับแต่ว่า ในฐานะที่ BG นะครับก็เป็นคู่แข่งกับเมืองทองแต่ก็ แต่ตอนนี้นะครับที่แข่งกระชับมิตรที่ผ่าน ไปแล้วเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นตัวแทนของไทยแล้วกันนะครับ เตะกับ ทีมจากเยอรมันซึ่งสมัยก่อนนะผมก็เคยพูดไปแล้วว่าเวลาอุ่นเครื่องเนาะพวกทีมพวกใหญ่ๆพวกเนี้ย บาร์เซโลนาพวกเรอัลมาดริดพวกแมนยูอะไรเงี้ย มาเตะก็จะต้องมาเตะกับทีมชาติไทยหรือไม่ก็ออสตาไทยลีกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปนะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ การอุ่นเครื่องหรือกระชับมิตรมันก็เป็นการพัฒนาแล้วก็ ลีกก็พัฒนาหรือว่า <coughs> ระบบนะครับต่างๆเนาะก็มาอุ่นเครื่องเป็นแบบสโมสร กับสโมสรเจอกันนะครับผม ถึงจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรก็ช่างเถอะ นะครับบอลอุ่นเครื่องนะครับ ทีมจากเยอรมันนะครับดอร์ทมุนด์ก็ อาจจะมีตัวนักเตะที่ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ความคาดหมายนะครับของคนดูฟุตบอลนะผมว่าหลายๆคนนะครับ ก็ต้องคิดเหมือนกันนั่นแหละ เล่นกับทีมจากยุโรปหรือพวกฝรั่งเนี่ย นะครับ คือพูดง่ายๆว่าจะอุ่นเครื่องหรือเตะจริงจังอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเสมอได้ก็ถือว่าเสมอหรือว่าแพ้น้อยๆเงี้ยอุ่นเครื่องเงี้ย แพ้น้อย นะครับก็ถือว่า เก่งแล้วเนาะอะไรประมาณนี้แหละมั้ง นะครับ <coughs> แต่ว่า ฟุตบอลน่ะ มันก็คือฟุตบอลนะ จะแพ้น้อยจะแพ้เยอะจะ อุ่นเครื่องหรือไม่อุ่นเครื่องนะครับ ก็คือความเป็นมาตรฐานเนาะ ของบอลลีกต่างชาติกับลีกบ้านเราเนาะ ซึ่ง ลีกบ้านเรา ที่ไทยก็อาจจะ ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเท่ากับลีกยุโรปนะครับหรือลีกหรือหลายๆลีกในทวีปเอเชีย นะครับ อย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นเงี้ยเขาก็แข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าวันนี้บอลที่อุ่นเครื่องกันที่ผ่านมาเนาะดอร์ทมุนด์นะครับก็โดน BG ปทุมนะยิงไป4ลูกนะ ซึ่งลูกแรกก็เป็นนักเตะใหม่นะครับ ของ BG นะเป็นต่างชาตินะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ <coughs> ลูกที่2ก็ พี่มุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับหม่งเข้าไป นะครับสวยงามนะครับ3ลูกที่3ก็ลูก4เนี่ยเจริญศักดิ์วงกรนะซึ่งย้ายไปจากเมืองทองนี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับ แล้วก็อดีตก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ BG เนาะแล้วก็ย้าย มาเมืองทองแล้วก็ ย้ายกลับไป BG นะครับผมก็ กดไป2ลูกนะครับซึ่ง หลายๆคนก็ไม่คาดคิดนะว่าจะดอร์ทมุนด์จะโดนยิง4ลูก จะบอล อ่อยให้หรือไม่อ่อยอะไรนี่ผมไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า โดนยิง 4-0 เนี่ยก็ถือว่า ฟุตบอลคุณเหนือกว่านะแม้กระทั่งตัวเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ มันลูกกลมๆนะฟุตบอลนะใครจะไป ลูกกลมๆมีลมข้างในนะความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนมันก็ นะครับเป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับผม อย่างว่าแหละ ก็ดีใจกับ BG ด้วยนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้กำลังใจนะ นะครับในการอุ่นเครื่องครั้งนี้เนาะเพื่อจะ ทำการแข่งขันในระบบลีกนะครับใน ลีกบ้านเรานะครับลีกไทยลีกนะครับ ซึ่ง มันทำให้แบบ ความมั่นใจมันมีสูงไงนะครับเวลาอุ่นเครื่องแบบอย่างเงี้ยเจอทีมยักษ์ใหญ่ จากยุโรปนะครับ ดอร์ทมุนด์ใครก็รู้นะครับรู้จักนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ บอลแพ้ก็คือแพ้นะครับ จะตัวจริงจะตัวสำรองหรือจะเล่นจริงไม่จริงแต่ว่า แต่ก็เข้าใจ ดอร์ทมุนด์นะว่ามาวันหนึ่งแล้วก็ แทบจะ ไม่ได้พักด้วยซ้ำไปนะครับมาถึง แล้วก็ลงเตะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาอีกแหละเนาะเขาก็มากระชับมิตรเขาก็มาทัวร์ นะครับครบ114อะไรของเขาอ่ะ114 ปี นะครับ ก็ผมก็ได้ดูถ่ายทอดสดเหมือนกันนะ แต่ก็ดูไม่เต็มนะครับเมื่อคืน ดูได้ครึ่งเดียวนะหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปเล่นตลกบนเวทีคอนเสิร์ตเมื่อคืน ก็ไม่ได้ดูนะ ความเป็นจริงก็อยากดูเต็มๆแหละ เพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วกันนะครับ BG นะครับเป็นลีกไทยนะจะเตะกับทีม ลีกประเทศไหนก็แล้วแต่นะก็ถือว่า เป็นตัวแทนของประเทศชาติประเทศไทย <laughs> ก็ผมว่า FC นะครับของ BG หรือว่า FC ของฟุตบอลไทยลีกหลายๆท่านนะครับหลายๆคนก็คงจะ ดีใจด้วยเนาะ ก็ดีใจด้วยนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมได้ฟังจาก ช่องทางของช่องอื่นๆนะที่เขาเอานำข่าวพวกนักข่าวสายกีฬาเนี่ย โดยเฉพาะ คอมเมนต์จาก แฟนบอลของดอร์ทมุนด์ที่เยอรมันเองเนาะ เขาก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่า ก็งงนะเขามาคอมเมนต์มางงว่าแพ้ได้ยังไงแพ้อะไรขนาดนี้อะไรประมาณนี้แหละ ส่วนไอ้แพ้หรือชนะอะไรเงี้ยเขาก็คาดหวังไปเรื่องทางชนะมากกว่าทางแพ้นะเขาไม่ ได้คิดแบบนั้นเนาะ บางคนก็ บอกอะไรนะ บอกว่า เจริญศักดิ์วงกรคือใครอะไรยังไงเนี่ยเนาะ คนก็บอกโอ้ นี่คอมเมนต์จากเยอรมันนะ <coughs> ไป แพ้ยับขนาดนั้นก็ แล้วจะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยบางนะครับบางคอมเมนต์นะครับ นั่นแหละทุกคน ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นการพูดคุยนะครับ แต่ยังไงก็หลังจากนี้ก็ จะต้องทำผลงานให้ดีเนาะ นี่ก็คุยเรื่องฟุตบอลนะครับ อันนี้ก็รถเยอะนะทุกคนเนี่ย ปากช่องนะครับ ปากช่องเขาใหญ่นครราชสีมานะครับก่อนที่จะลงไปถึง สระบุรีนะครับ สระบุรีนะเดี๋ยว สักพักก็จะถึงบ้านเรา ขับรถกระเพียบกันนะครับง่วงนอน แต่ถ้าฝืนอย่าฝืนนะ ไอ้รถคันขวารถเก๋งคันขวานี้รู้สึกว่า ฝาปิด ที่เติมน้ำมันมันง้างออกนะ เขาไม่ได้ เติมน้ำมันแล้วเด็กปั๊มไม่ได้ตรวจเช็คหรือเปล่า ตามรถสหรัฐอเมริกาแล้ว <laughs> อันนี้คือรถ ปูนนั่นแหละ โอเคขอบคุณ FC นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับผม ก็มีอะไรพูดคุยให้กับ FC นะครับได้รับชมรับฟังก็ เดี๋ยว ก็ ฟังกันไปเรื่อยๆเนาะเพื่อเป็นคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด Subscribe นะครับผมกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนาะแต่ ที่ไปแกทำการแสดงล่าสุดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบเป็นการแสดงนะครับเพราะว่าจริงๆก็ไปหลักๆเลยก็แบบเหมือนอารมณ์ไปเป็นพิธีกร นะครับพิธีกรคู่นะครับคู่กับ พี่วินัยเนาะที่ไปด้วยกันนั่นแหละ แกกับพิธีกรหลักผมก็แบบแสดงตลกไปด้วย นะครับเล่นตลกไปด้วยนั่นแหละ โอเคนะครับผมเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้นะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผม คิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสมดังใจปรารถนานะครับผม โอกาสหน้าคลิปหน้าเอาไว้พบกันใหม่นะครับถึงฟาร์มโชคชัยกันแล้ว นะครับผม โชคดีมีเงินใช้เด้อครับพี่น้อง